เมื่อกี้ที่จัง เออ นี่ ลากแล้ว อู้ตะเพียน อู้ ตะเพียน อู้ประทัน นี่ไปยัง อู้หู ว้า นี่ อู้ปลาตะเพียน โอ้โห เชี่ยว จะได้ไหม มาหอดไม้เลยพี่น้อง โอ้วันนี้มาบายเลย มาหอดไม้บายสองพี่น้อง เดี๋ยวหนูกางร่มให้ กางร่มไหมคะ คิดว่ากาง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและกับพี่ๆนักตกปลา วันนี้ก็มาพบกับช่องตกปลากับแก้มอีกคือเก่านะคะ วันนี้แก้มก็พามาตกปลาอยู่คลองไม้บางโพพี่น้อง แก้มค่ะ วันนี้แก้มก็มา มาบ่ายกว่าแล้วพี่น้อง มาบ่ายสอง ตอนนี้ก็บ่ายสามโมง บ่ายสามแล้วพี่น้อง ปลายังบ่กินเลย แก้มย่อนลงสักพักแล้วพี่น้อง แต่ปลามันยังเงียบ ถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดปลากิน ถ้าเกิดปลามันกินดี แก้มก็สิ ปัก สิปักหมุดไว้ให้ สิปักหมุดหมายไว้ให้ เพื่อพี่ๆน้าๆที่ อยากมาตกตามแก้มก็สิได้ตามมาตามที่แก้มปักหมุดไว้ให้ จังใดก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแก้มได้ด้วยค่ะ เฮาก็ไปตกกันเลยค่ะพี่น้อง เป็นไงบ้าง เมื่อกี้ที่จังโอ้ นี่ ลากแล้วอู้ตะเพียนอู้ ตะเพียน อู้ประทัน ใส่สวยเลย ใส่แล้วพี่น้อง ใส่ปลาตะเพียน โอ้ ใส่งามเลยพี่น้องตัวแรก โอ้ นี่ ยังไง ดุนนัวบัด น้องบอกตกใจคนนี้ใช่ นี่โอ้โดนโดนโอ้โหโว้ดูนี่ได้เลยพี่เลย นี่ไปยัง วูฟู ว้า สุดท้ายหนูก็ปิดกล้องตัวนี้ <laughs> ปิดกล้องที่ซูม หากินหัวมึงเอ้ย แต่เดี๋ยวพี่น้องตัวที่สอง ปานิน อุ้ยแม่มึงแหกแหก นี่คือกินอยู่ใช่ไหม นี่ปลายัง ซักเกอร์ อุ้ยแม่นบอก แม่นบอก ปลายัง เฮ้ย อู้ หากินหัวมึง ว้าซักเกอร์ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย เข้าปากเต็มเต็ม เออ ซักเกอร์พี่น้องว้าตัวใหญ่มาก ใส่โล โอ้ นี่ติด ปลานิล <laughs> ได้มา ได้แล้วพี่น้อง ปลานิลน้อย หาบ่พอ นี่โอ้คางดำมาแล้ว ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ปลาหมอคางดำ อืม คางดำตัวแรก อืม ดึงแล้วกำลังดึงแล้วนี่ โอ้โหคาง จับแล้ว
หายไปเลย
เออ คางดำ คางดำตัวที่สองแล้วพี่น้อง <laughs> ตัวก็ใหญ่ นี่อู้ปลาตะเพียน โอ้โห อู้ ใส่แล้วพี่น้องปลาตะเพียน ใส่สวยที่ใส่แล้ว ความละเอียด นี่ใส่มาแล้วอู้ปลานิลตัวใหญ่ โอ้ ตำ เดี๋ยวมาเลยพี่น้อง ปลานิล มันกินคอยกินเบา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลากับแก้มแหน่เด้อค่ะ นี่ได้แล้วอู้สุดยอด มาแล้ว ปลานิล ใส่แล้วพี่น้อง <laughs> ตัว ปลานิลน้อย นั่นนี่ บ่ให้พากมันเนาะ <laughs> นี่มาแล้วอู้หู ใส่มาแล้ว ปลานิลพี่น้อง ใส่ บ่ใหญ่บ่น้อย แล้วเมื่อยลงไปคือส่งจังกินเด้ สุดท้ายก็บ่ได้ นี่จังไหนหือ ยวบบาทหนึ่งตกใจ พุ่นน่ะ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  อู้อู้อู้ทำไมดึงดึงดึงอย่างนั้น นี่นี่โอ้ยแรงมาก ดึงแรงมาก <laughs> น้องบอกนะ ถ้าเกิดน้องโดนนะปากไม่หลุดนะ ปากกับเขาเขาหายหาย แกมาอู้นี่ยังไง โอ้ my god ขึ้นตรงหน้าเลย ยังไง ถอนแล้วทั้งคนถอนแล้ว นี่โอ้ ป๊อด พี่เลดึงแบบ ใส่สวยอยู่พี่น้อง ได้มาแล้วได้มาเพิ่มแล้ว ปลานิล ปลานิลตัวสวยๆ โอ้ยของหนูนี่คงแล้วซาดแล้วแหละ อ่ะ นี่ ทรงคือดอก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แก้มด้วยค่ะ นี่โอ้ได้ปลาตัวใหญ่เลย <laughs> ปลา ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ปลานิล ใส่สวยๆอุ้ย ลองกระโดด นี่โอ้ โห เงือดลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแก้มแหน่เด้อค่ะ นั่นอู้ได้ช่วยป๊าดตัวใหญ่เลยทีนี้ อืม ใส่สวยๆพี่น้อง นี่ใส่ละ โอ้กล้องเห็นหรือเปล่าก็บ่รู้ บ่แม่นยกไปเห็นแต่มือเกเรนี่ <laughs> บ่เห็นปลา แบตโทรศัพท์เบิดก่อนก็เลยบ่ได้ซูมทุน เปิดซูม ซูมทุนตั้งโดน ปลามันกินยาก แบตเลยเบิดก่อน นี่นี่ ยังไง ยังไง เริ่มเริ่มลากแล้วนี่ได้แล้ว <laughs> โอ้ พี่น้อง โอ้จมหายไปแล้ว สิได้น้ำเพิ่นตัวหนึ่งก็ได้ หันมาดูกล้อง ลากหายยวบไป ปลามันตัวน้อย วัดก็เลยบ่ค่อยติด เอา <laughs> อะไรนี่ <laughs> ป๊าดพี่น้อง <laughs> ปลาใจน้อยค่ะ โอ้ยสิได้คือมากินเบ็ดได้ ปลาสิได้น้ำเพิ่นตัวหนึ่งก็ <laughs> พอได้ได้โดนละ ก่อนสิได้มาตัวหนึ่งกับตัวน้อย งึดไร คือจังมันลากกัน โอ้โห ได้แล้ว ปลานิลน้อยอีกแล้ว ปลานิลน้อยพี่น้อง โอ้ย มันใกล้ๆนี่ละโอ้พี่เล ป๊อดพี่เลสุดยอด สุดยอดค่ะ จนสิจมแล้วไหมเอาเอาอันนี้ก็จังได อันนี้ก็บ่เคยสิได้จมก็บ่เคยสิได้กับเขาดอก <laughs> แย่งแย่งแย่งปลาแย่งปลา นี่ โอ้ปลานี้หน่อยแล้ว เออ เห็นไหมพี่น้อง ปลานี้น้อย เด้ของหนูกำลังกินเนี่ยน่ะ ไปไหนฮะ
น้อยกว่า
โอ้ยอยากหัว อยากหัวทะเล หลุดไปแล้ว ตัวน้อย น้อยบักคัก เป็นไงล่ะ พี่เล่ได้ตัวน้อย หนูเกทับซะเลย ได้น้อยมาก็ได้น้อยกลับ ไม่โกง <laughs> หมายนี้ไม่ต้องพูดถึง ความใหญ่ของปลานะ พูดถึงว่าใครจะได้ตัวเล็กกว่ากัน <laughs> เอา จังไดล่ะบัด ชุบนี่ เก็บของห้าโมงกว่าแล้ว นี่ได้มาแล้ว โอ้โห ปลานิล ปลานิลอีกแล้วพี่น้อง สวยๆอยู่ เดี๋ยวลงไว้ พี่เล่เบิ่งให้หนูเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแก้มด้วยนะคะ มือไม่ขึ้นเลยอะ เออ เดี๋ยวแก้มจะให้เบิ่งผลงานพี่น้อง
ก็ใส่เหยื่อ
โอ้โห นี่ <laughs> ผลงานไว้ดีพี่น้อง มาครับแหละมาบ่ายสามป่ามันก็กินกินหายหาย ป่ามันก็บ่บ่ได้หลายพี่น้อง อันนี้กินกินแล้วก็หายไป ใส่ปลาตะเพียนอยู่ประมาณ ใส่ปลาตะเพียน จักโตฮึสองโตวะสามโตปลาตะเพียนสามโต แล้วนั่นก็เป็นปลานิลแล้วก็ปลาหมอคางดำพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย วันนี้แก้มก็ขอลาไปก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจให้กับช่องตกปลากับแก้มหน่อยนะคะ เดี๋ยวแก้มก็สิปักหมุดไว้ให้นะคะว่า หมายนี่มันอยู่หม้องใด แก้มถ้าเกิดมาตกแต่เช้าปลามันก็คงสิกินดี แต่ว่ามื้อนี้แก้มมา มาค่ำแล้วมาฮอดหมายก็บ่ายสามแล้วพี่น้อง ปลามันก็เลยกิน ปลามันก็เลยน่าสิหยุดกินไปแล้ว นี่ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งแล้วพี่น้อง แก้มก็กำลังเก็บของ สิกลับแล้ว ไปก่อนแล้วค่ะ